โอเคฮะ เปิดให้ทายผลแล้วนะครับ โอเคฮะ เปิดให้ทายผลแล้วนะ ก็ทางด้านทีม TE อยู่สีฟ้าครับ ส่วนทางด้านของทีม PP อยู่สีส้มฮะ โอเคครับ ก็เปิดให้ทายผลกันแล้วนะจ๊ะ ขออนุญาตโพสต์โปรโมทแป๊บนึงนะ คู่ชิง นี่ฮะ เพย์ออฟรอบ2ฮะ ก็คู่ท้ายของวันนี้นะเริ่มแล้วนะฮะ ทางด้านทีม TE ครับจะเจอกับ Project Phantom ฮะ ก็ตรงนี้นะครับ 2-1 นะทางด้านของ Project Phantom ออกนำไปก่อนแล้วนะครับ Project Phantom เนี่ยเป็นแชมป์จากประเทศสิงคโปร์นะ ส่วนทางด้าน TE ครับเป็นทีมอันดับ 5 ของTanks Asia Master League ครับ รอบแรกครับ TE เอาชนะทางด้านของทีมPVP ครับไทบูซูโบฮะมาได้ฮะ นะครับส่วนทางด้านของอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของทีมProject Phantom ครับที่ใช้ MNS Formation จากประเทศไทยมาได้นั่นเองฮะ นี่ครับโอ้แล้วตอนนี้สถานการณ์ผ่านมาแล้ว4 นาทีครึ่งครับ นี่ฮะขึ้นมาด้านบนอยู่ตรงนี้ฮะ5 นาทีครับเหลือ5 นาที เนี่ยครับ2-2 สถานการณ์ตอนนี้ครับ TE กับ Project Phantom ยังเท่ากันอยู่นะจ๊ะเสียไปแค่ทีหนึ่งของทั้งคู่ ฝ่ายละคันเองฮะ ตรงนี้ครับ TE อยู่ตรงกลางครับเหมือนจะบุกมาแล้วก็มันก็กลับไปครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันส่วน Project ครับมาทางด้านซ้ายนะ Project Phantom ครับมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอยู่ตรงนี้ฮะ1 2 3 4 5 คันครับ Project Phantom กำลังจะบุกเข้าใส่ทางด้านของทีม TE ครับ ทีม TE ก็กลับมากันครับไม่มีการแลกสวนแต่อย่างใดนะตอนแรกเหมือนจะไปบวกแล้วตรงนี้ครับแจ็คพอตเจอแล้วฮะ เป็นใครที่แหลมเข้ามา1คันตรงนี้เอารถติดลมหรือเปล่าเนี่ย S3 คันนี้ชะตาขาดแล้วครับ TE มากันเพียบครับ1 2 3 4 5และก็ลุมยิงครับแต่ว่าทางด้านของทีม Project Phantom ครับเนี่ยดักยิงอยู่แล้วก็สวนกลับขึ้นมาฮะตอนนี้3-3แล้วครับ นะ สกอร์ kill 4-3ครับเป็นทางด้านทีม TE ครับที่โดนเก็บไปอีก1คัน ทั้งคู่เนี่ยก็ดูจากรถถังจากคนเล่นเนี่ยกลายเป็น มีคนอยู่แข่งเดียวกันด้วยนะแล้วตอนนี้ครับเหลือ2คันเท่านั้นสำหรับ TE ครับโอ้ยวันนี้มาโหดจริงๆครับสำหรับ Project Phantom ทีมจากประเทศ สิงคโปร์ฮะ แล้ววิ่งหนีแล้วครับ AFX 50 100คันนี้ฮะ แล้วก็มีโผล่ขึ้นมา3-1ฮะแล้วตรงนี้ตีคู่กันอยู่นะครับกับทางด้านของ50 100แล้วก็110ฮะ แล้วก็โดนยิงระยะเผาขนแบบนี้ก็ไม่รอดครับ นะตอนนี้3-1ฮะ3-1ครับ3-1ฮะเหลือแค่110คันเดียวครับเกมแรก TE ฮะ กำลังจะเงิบครับ และก็เจอสเต็ปวนอ้อมข้างหลังมาแบบนี้ก็ไม่น่าจะรอดแล้วฮะแล้วเข้ามาเอาไม่ชนฮะเพราะเลือดมันหวานอยู่ แล้วก็ยังไงยิงหน้าแข็งครับหน้ามันด้านหน้ามันแข็งหน้ามันทนครับยิงไม่เข้าครับนะฮะ นี่ครับแล้วก็ชนเข้ามาจังหวะนี้ฮะตัวตัวแล้ว อูแลกกันไปคนละทีครับ อ้าวแล้วเหลือ1-1ครับไปไปมามาตอนนี้เหลือ1-1ฮะ โอ้แล้วก็เป็น TE ครับ สุดยอดฮะ เหลือ1-1ครับแต่ว่า TE 110เขา พยายามเก็บคันอื่นจาก3-1อ่ะ เก็บ3คันรวดอ่ะ โอ้สุดยอดครับเป็น TE นะที่ออกนำไปก่อนแล้ว1-0ฮะตอนแรกเหมือนจะเงียบครับโดนไป3-1แต่ว่าคันตะกี้ต้องเรียกว่าเป็นพระเอกเลย นะเก็บไปทีเดียว3คันรวดฮะ นี่ครับ สุดยอดจริงไงสำหรับ110คันนี้ครับ